สวัสดีครับผมแจ็คแ๊บโฮอยากโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปารีตึงเข้ามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นน้ำมาพาดเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิ